ทอทงชโยอยู่ไหน ครับ งองู งองูอยู่ไหนครับ งองูอยู่ไหนครับเนี่ยปอปลา ปอปลา fish อยู่ไหน ปอปลาอยู่ไหน ปอปลา นี่ไงได้ยังไงอันนั้นออ่างลอลิง monkey อยู่ไหนลอลิง monkey นั่นตัวอะไรครับ monkey ยอยักษ์อยู่ไหน ยอยักษ์อยู่ไหนลูก ครับฮอนกฮูกตาโต อยู่ไหนฮอนกฮูกตาโต อ้าว ไม่ใช่ฮอนกฮูกตาโตถูกต้องทอทหารอยู่ไหนครับ ทอทหารสวัสดีครับอยู่ไหนเก่งเก่งเก่งคอควาย คอควายเข้านาคอควายอยู่ไหนลูก buffalo อยู่ไหน เก่ง ขอขวด ขอขวด น้องนิวอ่ะขอขวดอยู่ไหนลูก เป็นไรครับ เจ็บแผลอีกแล้วอู้ไหนแผล โอ้เจ็บเจ็บ